สวัสดีครับพบกันที่ช่อง Sport News TDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวปีศาจแดงอดคว้า Julio Enciso สื่ออิตาเลียนเผยแมนยูกินแห้วหลังทาบคว้า Julio Enciso มาเป็นตัวแทนของอเลฮานโด การ์นาโชแต่ปีกทีมไบรตันบอกปัดหลังตกลงย้ายไปเล่นให้อีกทีมแบบยืมตัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวพร้อมขายการ์นาโชให้กับนาโปลีแต่ยังตกลงค่าตัวนักเตะกับสโมสรจากเซเรียอาไม่ได้เนื่องจากทีมของกุนซืออันโตนิโอคอนเต้ยื่นข้อเสนอให้ต่ำกว่าที่ผีแดงต้องการกระนั้นก็ดีทีมจากโอลด์แทฟฟอร์ดเตรียมความพร้อมที่จะปล่อยดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาเอาไว้เช่นกันโดยตุตโตแมคคาโตเผยเมื่อ 22 มกราคมว่าผีแดงติดต่อทาบคว้าเอนซิโซดาวเตะทีมนกนางนวลที่ซีซั่นนี้ตกเป็นตัวสำรองอย่างถาวรเช่นเดียวกับบาเลนเซียและดอร์ทมุนด์แต่นักเตะตอบปฏิเสธเนื่องจากการย้ายไปเล่นให้ทีมที่พร้อมส่งเข้าลงสนามเป็นตัวจริงต่อกรณีดังกล่าวสื่อเมืองพิซซ่าเสริมว่าเอนซิโซตกลงย้ายไปเล่นให้ฮิปสวิชแบบยืมตัวเรียบร้อยแล้วขณะที่ The Athletic ระบุว่าดาวเตะทีมชาติปารากวัยจะย้ายไปร่วมทีมม้าขาวโดยไม่มีออปชั่นซื้อขาดด้านคริสเตียนมาตินนักข่าวของนาซิออนมีเดียร่วมแจ้งว่าเอนซิโซบอกปัดการทาบทามของผีแดงเสือเหลืองและทีมตราค้างคาวผมสามารถบอกคุณได้ว่านาทีสุดท้ายของเมื่อวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อมาหาเขามาตินเผยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการฮูริโอไปแทนกานาโชที่อาจย้ายไปร่วมทีมนาโปลีหรือสโมสรอื่นเขาได้รับความสนใจมากมายกานาโชมีปัญหากับอโมริมสถานการณ์ไม่เหมือนเดิมในสโมสรที่เขาเติบโตมากานาโชเล่นให้ทีมเยาวชนหลายปีแต่ทันใดนั้นบอร์ดยูไนเต็ดพยายามคว้าตัวฮูริโอคำตอบของนักเตะปารากวัยคือขอบคุณแต่ไม่ละผมต้องการเล่นฮูริโอจะมีอายุครบ 21 ปีในวันพรุ่งนี้เรากำลังพูดถึงนักเตะปารากวัยในลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกและกำลังต่อสู้เพื่ออนาคตเขาบอกปัดดอร์ทมุนด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบาเลนเซียเขาต้องการเล่นเป็นตัวจริงเอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง Sport News ทีเด็ดของเราด้วยสำหรับนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ